สวัสดีครับ ThaiMarine นะครับผมจำหน่ายเครื่องเรือและมอเตอร์ไกด์นะครับผมวันนี้ผมจะมาลดราคาเครื่องสองตัวนี้ครับผมเพื่อนๆเครื่องสองตัวนี้นะครับจำได้ไหมเป็นเครื่องที่ผมได้ทดสอบนะครับผมในน้ำนะครับผมที่ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเครื่องทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะทั้งสองตัวนะครับผมตัวนี้จะสี่แรงนะครับผมตัวนี้จะหกแรงนะครับเพื่อนๆอ่าผมจะลดให้ราคาตัวนี้จากราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมผมลดให้เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมลดราคาให้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับผมอ่าเพื่อนๆที่มองหาเครื่องเรืออยู่หรือมองดูรุ่นนี้อยู่พอดีนะครับผมอ่าโอกาสดีมากเลยครับวันนี้ผมมาลดราคาเครื่องตัวทดสอบให้เพื่อนๆอ่าแบ่งปันนะครับผมให้ไปใช้กันนะครับผมลองใช้เครื่องทั้งสองตัวนี้ดูนะครับผมอ่าเพื่อนๆอาจจะติดใจก็ได้นะครับผมเป็นเครื่องสี่จังหวะซะด้วยราคาถูกมากผมเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผมอ่าสนใจเพื่อนๆนะครับผมติดต่อมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับผม เจ็ดห้าสี่ หกหกหนึ่งสี่ นะครับผมเป็นไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับผมก่อนอ่าตัดสินใจซื้อนะครับผมอ่าอยากให้ผมทำคลิปลองน้ำได้หมดครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะสินค้าใหม่ทั้งสองตัวนะครับเพื่อนๆอ่าและก็ฝากเรื่องการจองเครื่องเรือด้วยนะครับผมอ่าเครื่องเรือล็อตหน้าเราจะเข้าประมาณเจ็ดสิบตัวครับผมเข้าเดือนมีนานะครับผมอ่ารายละเอียดอยู่หน้าเฟซเลยนะครับไปรายการจะมีให้ดูนะครับตอนนี้รีบสั่งจองเข้ามานะครับผมรู้สึกว่าเครื่อง เก้าจุดเก้า เนี่ยจะหมดแล้วนะครับผมอ่าถ้าลูกค้าผมที่จองเข้ามาก่อนผมก็จะตัดให้ลูกค้าที่จองก่อนเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ThaiMarine ไว้ด้วยนะครับผมผมจะหาเครื่องเรือราคาถูกๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกนะครับผมนี่เลยสองเครื่องนี้เอาไปเลย เจ็ดพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทอ่ารีบทักมานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ